ค่ำมาแลงมาก็เป็นดีเจ็บหัวตึงวัน กุ้มก็เป็นกำกึดว่าจะกินข้าวแลงกับอะหยัง ขี่รถขึ้นเหนือล่องใต้เซาะหากับข้าวแวดกาดมันก็ตึงบ่มีหยังเปิงใจเนาะ โดยเฉพาะหม่อมป่อของเฮานี่นะ กินอะหยังยากแต๊ๆ กินกะจีนเนาะ กินไปกินมามันก็เริ่มก่ายแล้ว ก็เลยได้อันนี้มา อะหยังก็ปอบกระสืออีกอะ เออบ่ใจก้าอะหยังก็ไส้ไก่อะ <laughs> อูเล่น สวัสดีทุกคนทุกท่าน สวัสดีสู่เข้ามานะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้เฮาก็จะปามาเยะมาแป๋งเมนูหมกไส้ไก่ตามสไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ตามมีตามเกิดนะจ๊ะ เริ่มแรกเลยนะเฮาก็จะต้องมีไส้ไก่ก่อนเนาะ ไส้ไก่ล้วนๆเลยนะ แล้วก็เออมีอะหยังก็หัวใจแล้วก็ไข่ของไก่ตัวปู้อีนะสัก สองสาม แกนแม่ก้าเปิ้นแถมมา ในส่วนของไส้ไก่นี่นะเฮาจะต้องเอาไปผ่าไส้ผ่าปุ๋มร่องไส้มันออกก่อนเนาะ เพราะว่าอะหยังก็มันมีขี้มีเศษอาหารที่มันกินเข้าไปอ่ะ เอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยเกลือกับชูรสเนาะ ผงนัวตาปอครัวหัวล้านใส่หลายแซ่บหลายใส่ลงไปปริมาณก็ตามจินตนาการรสชาติกะกะเอาเนอะ โคเรโคเรให้เข้ากันแล้วก็ละไว้สักกำให้ความหวานความเค็มมันเข้าเนื้อเข้าจีนไส้ไก่ของเฮาเสร็จแล้วในระหว่างที่รอนั่นมันก็ชุลมุนวุ่นวายหม่อมป่อก็ไปเสาะหาตอง มองหาหม่อมแม่แล้วก็วานให้มาห่อไส้ไก่ให้กำอีนะพอหม่อมป่อมาเอ้ยพอหม่อมแม่มาก็ตักไส้ไก่ใส่ตองแยงซ้ายแยงขวาว่ามันจะแปลงจะได้ดีน้อยใหญ่ล่ำเหลือเกียรติศาสตร์หันอีนะเรื่องรสชาติบ่ต้องอู้ถึงอร่อยเต็มหกสกปรกเกินร้อยอีเนาะ <laughs> อูเลน หลังจากนั้นเฮาก็จะได้ลักษณะหน้าตาประมาณนี้สองห่ออีนะ เอาไปวางบนแตะบนเตาบนตะแกรงได้เลย โดยในขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะจ๊ะ ใจไฟอ่อนๆอันมันจะบ่สุกเนอะ แล้วตองมันก็จะไม่เหี่ยก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ ผ่านไปบ่เมินสักหน่อยว่าจะไปกินน้ำอีนะหม่อมปอกก็เอิ้นอีน้องอีน้องมาเพกำลูกเออเอ้ยสู่เขาอวสานหมกไส้ไก่ของข้าละสีท่าจะบ่ได้กินแล้วเนาะวันนี้ตองมันโพ่น้ำย่อยโซะโซะก็เลยโละไปเปลี่ยนตองอีนะเอามาใส่กระทะเนี่ยอย่างไข่ปาล์มแตน <laughs> ถ้าพอเนอจะได้กินก็บ่ได้กินบ่ฮู้นะวันนี้นะปิดฝาแล้วก็รอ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 อย่างเดียวเขียวลูกป่อรอไปจนเวลาผ่านไปสักเกิงชั่วโมงได้ก็มาแย่งพอเหียกำยังเตื้อยังบ่ได้กินเตือนเนาะก็ว่าจะยะหยังกินง่ายๆเหียเป็นว่ากลายเป็นยากอย่าจ้อยอีนะโอ้ยยะกินตึงเตียกง่ายแตะแต่บ่สุกง่ายอีนะแล้วเมนูนี่ก็จะซื้อหากินบ่ได้นะมันบ่มีขายแหเหมาะถ้าจะกินก็ต้องเออยะเอาคนเดียวเนาะมันบ่มีขายอีนะเฮ้อเหนื่อยใจแต่แต่อิดใจแต่แต่แต่บ่เป็นหยังใจเย็นๆยะแล้วมันต้องได้กินเนาะมันก็ต้องได้กินเนาะกินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ต้องกินนั่นน่ะรอไปสักพักได้ยินเสียงอะหยังน้ำเดือดตะลุ่มตะลุ่มพอยังขุมนรกก็ลองเปิดฝาพอโอ้ เป็นอันใจ๊ได้ละ มีน้ำซุปไส้ไก่ออกมาละ น้ำซุปตี้เห็นนี่คือเฮาบ่ได้ใส่ลงไปในตองนะ แต่ว่ามันจะเป๋นน้ำตี้เฮาเอามาฮองตองไว้นิดเดียวอี้นะ กั๋นมันไหม้ ตี้เหลือก็จะเป๋นน้ำจากไส้ไก่ตี้มันไหลออกมาต๋ามตี้เห็นเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ไส้ไก่เกิ่งกะละมังได้เนาะ ก็จะได้น้ำซุปหนึ่งถ้วยประมาณนี้ ตักออกใส่ถ้วยได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเฮาก็จะใส่ เอ่อ อะหยังก็พริกไทยเนาะ เอาไว้ซดต๋อนฮ้อนๆ กิ๋นคู่กั๋นนี่นะ ลำขนาดอี้เนาะ อี่ป้อเปิ้นว่ากั๋นจะอั้นอี้นะ ตักไปตักมาก็เหลือไว้เหียน้อยนึ่ง แล้วก็ปิดฝาเตาแหมสักกำ สักสามสิบวิก็เป๋นอันจะได้ หนึ่งถึงสามสิบวิปุ๊บ เสร็จละก็เป๋นอันจะได้เมนูหมกไส้ไก่ต๋ามสไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ตามมีตามเกิดของเฮา มันอาจจะชุลมุนวุ่นวายสักนิดนึงอี้นะ เสร็จละมันก็จะลักษณะหน้าต๋าประมาณนี้ หน้าต๋ามันอาจจะธรรมดาบ้านๆ บ่มีอะหยังเลย แต่ว่ารสชาติมันตรงกั๋นข้ามกับหน้าต๋านะจ๊ะนะจ๊ะ มันก็จะมีความหอมความมันเนาะ เฉพาะตั๋วของมันของไส้ไก่นี่แหละ เก็มๆ หวานๆ มันๆ ของไส้ไก่เลย แล้วก็มันก็จะหอมใบตองใบขมิ้นตี้เฮาใส่เข้าไป เข้ากั๋นดีขนาดเลย ใผบ่เกยกิ๋นก็ลองเยียะผ่อเน่อ ใผเกยกิ๋นแล้วก็ เอ่อ รสชาติเป๋นจาใดก็ลองคอมเมนต์บอกกั๋นมาได้นะจ๊ะนะจ๊ะ บ่ว่ากั๋นเน่อ เอา ปากนักละวันนี้นะ โยกกะ โยกตี้แปลว่า เอาเข้าปากนะ